สวัสดีครับสวัสดียามเย็นครับวันนี้เกือบ 16 นาฬิกานะครับวันนี้ที่อุบลราชธานีนะครับนี่ ร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงครับนี่เซ็ต 16x16 นะครับ วันนี้ลูกค้าสั่งกลางไปแล้วมาเอาตู้ sub bass ครับคันนี้ นี่นะครับนี่ เซ็ต16 ใบนะครับ เทอร์โบ 16 ใบนะครับครบเซ็ตพร้อมใช้งาน นี่เป็น 4x4 ครับ นี่กัปตันชาแนลนะครับ ที่เราเตรียมขึ้นรถครับ เซตนี้กี่ใบดี16ไหม16ใบครับ เมื่อกี้ก็4ใบครับวันนี้4x4อยู่ทั้งหมด12 ชุดนะครับวันนี้ 4x4 12 ชุด แล้วก็มีออเดอร์ลูกค้าที่สั่งจองเข้ามานะครับนี่เมื่อเช้าตู้เยอะๆเทอร์โบเมื่อเช้านี้ ทั้งหมด58 ใบตอนนี้ก็ น่าจะครบแล้วรอพ่นสีครับ นี่ครับนี่ กัปตันชาแนลอุบลราชธานีนะครับ รับออเดอร์เสร็จก็มาแพ็คของขึ้นรถครับ <laughs> นี่ครับนี่ เดี๋ยวอุปกรณ์ต่างๆตู้ sub bass ครับนี้อีกสักครู่ไปชมที่ BV ครับ BV ทั้งหมดอยู่32 ใบนะครับ BV นี่ก็เป็นเซตของลูกค้าครับที่มา เช็คระบบนะครับ วันนี้ก็เป็นงานของเคอรี่ครับวันนี้ เดี๋ยวเคอรี่ก็มารับสินค้าครับเคอรี่ ตัวนี้คือเป็นเทอร์โบครับตัวนี้สียังไม่แห้งครับเนี่ย นี่รอสีแห้งครับเพิ่งพ่นเสร็จมานี่คือพ่นเมื่อเช้าเนี่ยตัวนี้พ่นเมื่อเช้าครับ เดี๋ยวรอใส่ตะแกรงครับพ่นเสร็จตอนเช้าก็มารอใส่ตะแกรงประกอบ เตรียมขึ้นรถครับ ประกอบเตรียมขึ้นรถครับนี่จะเป็นชุด เทอร์โบนี่ก็เตรียม packing ครับนี่ครับ เซตนี้12ใบครับ8x8 1ชุดแล้วก็ 4x4 1ชุดครับชุดนี้แล้วก็มี 4x4 สุพรรณบุรีอีก1ชุดนะครับ นี่ก็เคอรี่มารอรับตู้เสียงกลางที่หนึ่งวันนี้น่าจะอยู่ประมาณ78 ใบนะครับออเดอร์วันนี้ เดี๋ยวเตรียมขึ้นรถเดี๋ยวรอเคอรี่เข้ามารับครับ เดี๋ยวขึ้นด้านหน้าเสร็จก่อนครับ ครับ นี่ชุดระบบเสียงลูกค้ามาเช็คระบบครับ ตัวนี้เช็คระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ ลูกค้าก็มาดูสินค้าทั้งมือหนึ่งทั้งมือสองครับอยู่ที่หน้าร้าน มีลูกค้าเยอะครับวันนี้ครับ เยอะทุกวันเลยครับแต่ละวันนี้ <laughs> ทั้งลูกค้าร้านนี้มีกัปตันชาแนลครับนี่ กัปตันชาแนลนะเดี๋ยวยกตู้ sub bass 18 นิ้วครับ นี่ก็เตรียมฉลองกัปตันแล้วใช่ไหมครับวันนี้ กี่ sub นะจะถึงแสนแล้วนะ
ครับ
อีกกี่ร้อยนะ500 อีกประมาณ500คนนะครับอย่าลืมเข้าไปกดติดตามครับนี่ช่องกัปตันนะครับ
ครับ
อีก500คนก็ได้โล่หรือได้อะไรนะ
โล
เรียกโล่อะไรนะ
โล
โล่เงินใช่ไหม
คาร์บอน
นี่ ครับยูทูบเบอร์เด็กครับกัปตันชาแนล ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะ BV 18 นิ้ว 2,699 บาทนะครับนี่ก็เตรียมขึ้นรถ นี่ก็ กำลังจัด นี่ก็เป็น 4x4 ครับตัวนี้ 4x4 ไปอำนาจเจริญ เดี๋ยว 4x4 อำนาจเจริญครับตัวนี้ นี่ก็เตรียมขึ้นรถครับขึ้นรถครับ นี่ของพระอาจารย์ตัวนี้2x2พระอาจารย์ 2x2 หน้าร้านบรรยากาศคึกคืนครับนี่ครับหน้าร้านเนี่ย ครับคึกคืนนะตัวนี้ก็ 4x4 นี่ก็เตรียมขึ้นครับ อุปกรณ์ชุดตู้นี่ก็ 2x2 ข้างในก็จะเป็นชุดเครื่องเสียงครับอาจารย์พาดูเครื่องเสียงชุดข้างในหน่อย ข้างในก็จะมีชุดกินปลานะครับชุดกินปลาแล้วก็ชุด คาราโอเกะนะครับ นี่ก็เตรียมขึ้นรถครับเดี๋ยวรอขึ้นทันด้านหน้าเสร็จก่อนแล้วก็จะมาที่ชุดนี้ครับ เดี๋ยวชุดนี้ก็จะเป็นชุดกินปลา 2x2 นะครับ 39,999 บาท เราจะมีชุด 4x4 ครับตัวนี้ 4x4 ทั้งหมด4ชุดนะครับนี่เตรียมขึ้นรถครับ4ชุด เอาตัวนี้3ชุดครับ3ชุดกำลังเข้ามาลองนะนี่3ชุด เป็นนี่ครับชุดที่1แล้วก็ชุดที่2นี่ครับ แล้วก็ชุดที่3นะครับนี่ทั้งหมด3ชุดนี้เตรียมลองเสียงเสร็จก็ packing ขึ้นรถนะครับ ก็จะมีชุด 65,000 บาทนะครับนี่ชุดนี้เตรียม 65,000 บาทแล้วก็ชุด69,900 บาทนี่ก็ชุดนี้ครับ 4x4 เหมือนกันแล้วก็ 4x4 อัปเดต เป็นหัวเครื่อง 8x8 นะครับนี่ที่เตรียมส่งมอบลูกค้าวันนี้ นะก็ขอบคุณทุกการติดตามที่สั่งจองเข้ามาแล้วก็ชุด 29,999 บาทชุดนี้เลยนะครับ นี่ครับ 29,999 บาท Power Amp 1 แท่นนะครับ Pro C500 แม่ลอยจูนขึ้นได้ปลั๊กไฟ rack แล้วก็มิกเซอร์4 Channel sub bass 18 นิ้วเนี่ย BB Turbo เลือกสูตรได้นะครับนี่แล้วก็ TD1 ครับนี่ แต่สเปคก็ไปชมในชุดรีวิวเลยนะครับสเปคชุดต่างๆแล้วก็คลิปเสียงนะครับแล้วก็จะมีชุดกินปลา แล้วก็ 4x4 อัปเดตนะครับนี่หลากหลายชุดก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีครับหลากหลายชุดหลากหลายโปรโมชั่นให้ได้ชมกันขอบคุณทุกการติดตามนะครับโปรโมชั่นใหม่ๆที่อุบลราชธานีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ